สวัสดีครับวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของหัวข้อว่าพระเจ้าทรงทำงานจบเสมอ พระเจ้าทำงานของพระองค์จบเสมอนะครับในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 28 เขียนไว้ว่า เรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งคือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ประโยคสั้นๆนี้ มีความหมายมากทีเดียวนะครับว่าการที่เรามาเป็นคริสเตียนนั้น คริสเตียนทุกคนเชื่อว่า พระเจ้า ทรงเรียกเรามาอย่างมีวัตถุประสงค์พระองค์ทรงสอดและกำหนด mission ลงในชีวิตของเราแต่ละคนพระเจ้าไม่ได้เรียกเราให้มาแค่รับพระคุณของพระองค์โดยเปล่าๆแล้วก็ได้พระคุณของพระเจ้าได้รับความรอดแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยพระเจ้าทรงกำหนดพระประสงค์ไว้ล่วงหน้าแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะเรียกเรานะครับเพราะฉะนั้น คริสเตียนทุกคน เราล้วนมีหน้าที่ที่ต้อง ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้านอกจากการที่พระเจ้าตั้งพระประสงค์ไว้ในชีวิตของเราแล้วพระคุณที่มากไปกว่านั้นก็คือว่า พระองค์จะช่วยเรานะครับช่วยเราให้เกิดผล ในตามพระประสงค์นั้น พระคัมภีร์ได้เขียนไว้ว่า พระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง เกิดผลอันดี พระประสงค์ที่พระเจ้าทรงตั้งไว้นั้น พระเจ้าไม่ได้ให้เราทำคนเดียว พระเจ้าจะช่วยและผลสำเร็จจะเกิดขึ้นเป็นผลสำเร็จอันดี ขอบคุณพระเจ้านะครับ เป็นผลสำเร็จอันดี นั่นก็เราจะเห็นภาพว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ริเริ่ม และพระเจ้าก็จะเป็นผู้จบงานของพระองค์ผ่านมือเรา ตัวเราอยู่ตรงไหนครับ ตัวเราอยู่ตรงกระบวนการตรงกลางระหว่าง พระประสงค์ที่เริ่มต้นกับจุดสุดท้าย เราอยู่ตรงกลาง นั่นก็คือเราเป็นผู้ทำตามให้พระประสงค์นั้นสำเร็จลุล่วงผ่านชีวิตของเรานั่นเองนะครับ แต่ว่าพี่น้องครับในการดำเนินชีวิตคริสเตียนในการดำเนินชีวิตบนโลกนี้ เราต้องจำไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าชีวิตบางครั้งก็ไม่ได้ราบรื่น ชีวิตบางครั้งก็ไม่ได้โรยไว้ด้วยกลีบกุหลาบ แม้ว่าพระเจ้าจะตั้งและพระเจ้าจะช่วยให้สำเร็จ แต่ว่าตรงระหว่างทางที่เราเดินนั้น บางครั้งก็ขรุขระ บางครั้งก็ลำบาก บางครั้งเราก็หมดแรง บางครั้งเราก็หมดความอดทน พระธรรมกาลาเทียบทที่ 6 ข้อที่ 9 นะครับ จึงสอนเราว่าอย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะถ้าเราไม่ท้อใจแล้ว เราจะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร ในการทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าในการทำดี บางครั้งมันเหนื่อย บางครั้งมันเมื่อย บางครั้งมันล้า มันท้อ มันถอย พระคัมภีร์กาลาเทียบอกว่าอย่าเมื่อยล้าเมื่อเราอยู่ระหว่างทาง ที่กำลังทำพระประสงค์ของพระเจ้าอยู่นั้น อย่าเมื่อยล้า เพราะว่าถ้าเราผ่านไปได้ พระเจ้าทำให้ความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนในขั้นบั้นปลายนะครับ พี่น้องครับเดินตามพระประสงค์ของพระเจ้าอาจจะไม่ง่าย เราอาจจะต้องอดทน เราอาจจะต้องมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจจริง แม้ว่าพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าช่วยนะครับ แต่หมายความว่าตัวเราต้องไม่เหยาะแหยะ ตัวเราต้องอดทน รอจนถึงเวลาอันสมควร แล้วเชื่อแต่ครับว่าพระเจ้าจะทรงจบงานของพระองค์ผ่านมือเราเสมอ และเราจะเป็นภาชนะที่ใช้การได้ของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านที่รับฟังพระวจนะของพระองค์ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเรามาพบกันอีกในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ